ตอนนี้เราก็จะมาดูแบบจำลองของการใส่สายระบายทรวงอกก่อนนะครับ สายระบายทรวงอกที่ถูกต้องนั้นเนี่ยเมื่อมีการใส่เข้าไปในตัวผู้ป่วยแล้ว ตำแหน่งที่แนะนำนะครับ ก็ควรจะเป็นลักษณะ เช่นนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า การใส่สายระบายทรวงอกนั้นเนี่ยไม่ควรจะใส่ posterior ไปกว่า mid axillary line นะครับ สมมุติว่าเราใส่สายระบายทรวงอกเข้าไปแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าหากว่าเราใส่ทางด้าน anterior ต่อ mid axillary line จริงเนี่ย สายมักจะขึ้นไปในทิศทางในการที่จะชี้ไปยัง apex ของปอดลักษณะแบบนี้ นะครับ ปัญหาของเราส่วนมากที่เราเจอกันก็คือว่าการใส่สายระบายทรวงอกนั้นเนี่ย สายระบายทรวงอกไม่ได้อยู่ในท่า ชี้ไปจาก anterior ไป posterior inferior ไป superior นะครับ สายของเรามักจะอยู่ในท่าแบบนี้ ซึ่ง อาจจะทำให้สายระบายทรวงอกนั้นทำงานได้ไม่ดีนักนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเรามา เริ่มต้นในการดีไซน์การ ทำหัตถการอันนี้ เราก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเราจะลง incision อย่างไรนะครับ บอกแล้วว่าเราจะลง incision ที่ช่องที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นี่คือ rib ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นี่เลข 5 นะครับ นี่เลข 4 นี่เลข 6 ถ้าเราตั้งใจจะ ใส่ chest drain ที่ intercostal space ที่ 5 ก็คือใต้ช่อง 5 ช่องนี้นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราจะต้องลง incision บน rib ที่ 6 ขอให้ใช้ rib ที่ 6 เนี่ยเป็นประหนึ่งเขียงนะครับ เราสามารถที่จะกดมีดหนักมือไปได้เลย เพราะว่าต่อให้เรากดหนักมืออย่างไรก็ตาม ถ้ามีเขียงคือ rib อยู่ จะไม่มีทางที่จะทะลุเข้าไปใน pleura ได้นะครับ อันนี้ เมื่อ มีการ ลง incision เสร็จแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการแหวก สิ่งที่แนะนำก็คือแหวก ขอบบนของ rib ที่ลง incision ลงไปนะครับลักษณะแบบนี้เป็นต้น ไม่มีความจำเป็นที่จะ แหวกขึ้นไปแล้วไปลง เข้า intercostal space ข้างบนนะครับ ทำแค่นี้น่าจะเพียงพอ เหตุผลก็คือว่าถ้าเราทำการแหวกขอบบนของ rib ที่ลง incision ไปนั้น track ที่ได้จะสั้นและตรงทำให้สายนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าไปใน chest ในลักษณะที่ anterior ไป posterior inferior ไป superior มากที่สุดนะครับ หลังจากการแหวกนะครับระยะหนึ่งเนี่ยเราจะถึง intercostal muscle ทันทีนะครับ เพราะว่าระยะ skin ถึง fat เนี่ยเกือบทั้งหมดได้รับการ bypass ไปแล้วจากการที่ลงมีดจนถึงชั้นซี่โครงนะครับ ขั้นต่อไปก็คือการแหวก อันนี้ pitfall ณตรงนี้ก็คือว่า บางคนอาจจะได้รับการสอนมาว่า ให้ทิ่มไปเลยแล้วก็ค่อยแหวก ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับ สิ่งที่ผมสอนแนะนำก็คือว่า ขอให้ แตะไปบน intercostal muscle แหวก แล้วถอย แตะเข้าไปใหม่จะได้ลึกมากขึ้น แหวก แล้วถอยนะครับ จนเมื่อเข้า pleural space ไปแล้ว เราอาจจะได้น้ำออกมา ได้ลมออกมา ได้หนองออกมาอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่นิ้วเข้าไป explore ว่า นี่คือช่องอะไรนะครับ แต่สิ่งที่จะให้ทำก็คือใส่ clamp ซึ่งมีขนาดปลายเล็กกว่านิ้วเราเนี่ย เข้าไปจะต้องมีความรู้สึกโล่งนะครับ เพราะถ้าเราใส่เข้าไปในเนื้อปอด เราจะไม่สามารถที่จะกวาด clamp ไปทิศต่างๆได้ อันนี้ถ้ากวาด clamp แล้วเริ่มติดขอให้หยุดเลยนะครับ คิดว่าการใส่ chest drain นั้น คงจะไม่เหมาะสมในการแก้ปัญหาสำหรับผู้ป่วยคนนั้นๆแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดู demonstrate ใน specimen จริงกันดีกว่านะครับ